สวัสดีครับวันนี้พามาชมกล้วยไม้ เอื้องสามสายที่บ้านครับ ปลูกในกระถาง ออกดอก เยอะมากครับ
อ้ายเอ๋ยบ่มีใจฮักพระเจ้า แล้วน้อง เอาเคยใจต่อที่คือสัน ป่าตอง
ช่อใหญ่เลย
ต่างสัญญา หากร่วมใจปอง อยู่สันป่าตองเพราะฮัก
ข้าวโพดในกระถางนะครับสองกระถางห้อยลง
อ้ายเคยอู้คำปากพักพระแอวคอยลวง อู้คำหวานลวงก็หูจะลวงหลอกกัน
ดอกทนครับ กระถางนี้ก็2 สัปดาห์ เริ่มจะรวย สามสีก็คือข้างนอก สีม่วง สีขาวแล้วก็สีเหลืองครับ ดอก นะฮะที่ว่าสามสี ข้างนอกสีม่วง ตอนออกดอกใหม่ๆจะเห็นชัดนะครับสามสี ถ้านานไปสีมันก็จะจางลง นะครับผมปลูกไว้ ที่บ้าน ออกดอกเยอะมากเลย นะฮะ สวยครับ นี่ สามสีแทบจะ สีม่วงที่ปลายกลีบ เกือบจะหาย เหลือสองสีก็สวยครับ ปลูกแซม สายน้ำผึ้งครับ นี่สายน้ำผึ้ง ออกช่อยาว
ช้ำสวงที่ฮักอ้ายลวง จากปอง อ้ายกลับ
เรื่องสายน้ำผึ้งครับ
อ้ายเคยลวง โอ้สัน